อืม โอเคแล้วนะ อะไรนานวะพูดตรงเลย ขอบคุณเธอที่น่าขึ้นฉัน เออฉันได้รอ ให้ อืมคือเดี๋ยวก็ ครับที่ผมคิดบอทถึงดังนะก็ไม่อยากปวดมันดิ ซอสแท็ก กูหาตั้งแต่ที่ติดพิเศษทีเดียวนะ เพลงที่ผมชอบก็ง่ายกว่า ฟังกันได้กันได้ครับผมเล่นในสตรีมเนาะ อืม อืม อืมเออ ไม่ต่อดีวะ ไม่ต่อดีวะสิบแล้วไม่ลืมเอาวันนี้ข่าวว่าจะลืมเล่น อืม เราได้ ตีครับผม
I'll fight with all my might for victory.
อืม
You're challenging me?
อืม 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 โอ้โห อืม
You're getting in my way. Not yet! Not yet!
นี่ก็ถ้าผมเล่นทีก็ มา
All my might for victory.
มันเขียนเจอ จบเกมดังไปนะเดี๋ยวก่อน นี่มองเสียวนะ อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม อืม อืมโอ้ย อืม อืม สวย ไอ้เหี้ยตก ไปน้อยฟ้าได้นะ นะ
I'll fight
ไปน้อยฟ้านะครับ
for victory.
มาใจน้อยฟ้าว่าไงจ้า ไอ้ยอย่าไปได้เว้ย เดี๋ยวกูหน่อยว่ากูสติแล้วเว้ย ฟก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  อืม มันจะยิงจากใจ โอ้ย สัตว์ สัตว์ no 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 way no way ยังไม่ตก ไม่ก็ไม่ทันด้วยเออกินกับกู
I'll fight with all my might for victory.
ตอนโหด
Just like the wind.
หยุดหยุดหยุด
Thank you. Claire is so happy right now.
โคตรโกง โอ้ยโคตรโลกตัวนี้ ผมเล่นเสียงกันนะ มาดีน้อยไฟครับดีครับผมดีครับผมครับ น้อยไฟนะ ดีเจ้าที่ผมไม่หันต้อนรับไฟครับก็ เขาผิดด้วยเขาย้อนให้ลงบ้านตัวเอง ง่ายมือบ้านใช่คือได้ผมอะเขาเป็นลุงแล้วผมแม่งก็ เรียกว่าทำงานแล้วผมไม่ได้สตรีมเลยทำงานเยอะ ก็ได้ทำงานเยอะหน่อย แล้วก็หายงานแล้วล่ะน้อยไฟครับพี่ครับสวัสดีครับ ไฟเนาะ ผมเกลียดตัวปืนมากพูดตรงเลยเฮียตัวปืนโคตรเกลียดเลย โคตรเกลียด ตัวหัดดีกว่า ไอสัตว์ ฝันลงไป ไปไหนก็ไป ก็ไปซะมึงอะตัวกวนไอสัตว์แขน แขน อืม อืม อืมสัตว์ หมดไส้ส่วนบุคคล บทนะได้ที่ผมบทนะบท อืม อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บทเจอบทก็มั้ง บทก็อดก็คนอะ ดูให้ถูกใหม่คนต้องเจอเยอะมากตอนนั้น นะลองเล่นฟรีตลอดนะเนี่ยมันพยายามเก็บเอาเนี่ย ไล่หน้าแป๊บเดียวของไล่แป๊บเดียวนะไม่ได้นานนะเขียด แค่ผมอยากผมทำน้องท้องน้องร้องไฟฟ้า ช่วงน้องโซละ <laughs> แล้วกันเดี๋ยวโซละกันนะ น้องอยากได้โซละ ว่าตอนมั้งเดี๋ยวผมทิ้งช่องมาให้นะครับเดี๋ยวรู้จักกันนะ ไหนตอนนะตอนนะครับ ไม่ไรติดนาน แทบจำหน้าไม่ได้คนดูช่องกูดิ ไอสัตว์ไอโดดเปิดตอนต้นเกม ไอสัตว์ไอ เฮ้ยเฮ้ยตุ่มนุดตุ่มนุดไอ้เหี้ย เงี้ย ค่อย ศึกกูฮอตฮิตจังวะ ไอสัตว์ ตกไปซา หมอทำไมใครบ้านหมอ กลับไปซะ ตก เฮ้ยไม่ ยอมไม่หรอกยอมไม่ ดูดิทุนล่น ร้อน สวยพี่สวย เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็โล อะไร อืม อืมอืมอืมสู้ อืม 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 อืมอืม ก็ซีก็ในทดสอบนะครับเกมนี้นะ โอ้ปวดหลัง อืม ในคนจะกู โอ้ปวดหลัง อืม
That was fun! Let's do it again!
อืม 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 อืม
I bet that hurt! That was fun! Let's do it again! Fly away!
อืม
Here we go!
อืม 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 เดือดเดือดเดือด อืมอืมมันจะได้บ้าง มาถอยเขียวๆข้างในเฉย อ๋อไอ้มุกนี้ไอ้สัตว์ ดังไหล เฮีย กระเด็กเข้าไปโอ้ สมมาสมอใส่กูวะ อืม จังไรนะในมุกเนี้ย โคตรจังไรเลยโมดิคีเนี่ยโคตรจังไรเลย หมั่นไส้เหลือเกิน สัตว์ รอสักทีที่หมั่นไส้ อะไร อือหือโอ้ยเชี่ยดำ เป็น พี่ดำ เจ้าขายก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์ แม่งโคตรได้กวนตีนเลยพี่จีน อืม อืมอืม อืม อืม ที่จีนเป็นคนจีน ไอตัวที่พิดบอกอะโคตรเก่งนะเขาเล่นเป็นอะเก่งมากเลยตอนนั้นอะ อืม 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 โดนได้ไงวะ ได้ได้ได้ อืม ไอ้เหี้ยพุ่งไม่ทันกูพุ่งกับน้ำเลยกู แม่งพี่จีนเขาหนังพี่จีน เสมอ แพ้ได้เหตุ โคตรเกลียดเลยพี่จีน พี่จีนโคตรเกลียด จีนโคตรเกลียดพี่จีนโคตรเกลียดครับ พี่จีนเดาไม่โคตรเกลียดเลย ไอ้สัตว์รัสเซียดิเกียเซล
I'll fight with all my might for victory.
ตอนนี้เราไปอย่างเกมนั่นดีกว่า เดี๋ยวกูไปตำน้ำดีกว่าไอ้สัตว์ตอนนี้กูไปตำน้ำมั่งดีกว่า เดี๋ยวกูหาซ่อมดีกว่าชุดนี้อยากหาซ่อม อืม เก็บฟาร์มเลือด
Fight with all my might for victory.
อืม อืม อืม
Do you dare to keep challenging me?
อืม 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 ตัดต้องจำกูได้เฮีย
I'll fight with all my might for victory.
นี่ก็ฮันซัมบ่อยฉันเป็นฮันซัมบ่อยมาก มาพี่รอเลยพี่มาพี่เลยแบบ เล่นไม่เก่งตัวพวกพี่อยากได้เป็น น้องเก่งเหรอไม่ต้องไม่ดู ไปมาต้องลอง ไม่ดูเชื่อนะกูลองเดียว จีเนียสไอ้สัส สายจีเนียสพอไม่รู้ได้มาเล่นไม่หมด ก็พอแล้วพักเต้นก็พอแล้วกันเดี๋ยวไปเมเตอร์ต่อดีกว่า กูไปหัดสั้นต่อดีกว่า ลิงโดดใต้คลิปผมลิงโดดใต้ทีนะ
Experiments are so much fun!
ที่ขายจักรยาน รอน้องของวัวก่อน หนึ่งสอง
What was that?
อ๋อโอเคเดี๋ยว แล้วก็ ปล่อย <laughs> ร้อย โอ้โหนี่หมอกกูเลยดีกว่าแนวนี่หมอกแนวกูเลยดีกว่า เออสแปม ปล่อย อืมอืม อืม ตัดตัน เนี่ยตอนนี้เหมาะกูมากเลยเฮียแต่สเต็ม skill เนี่ยเหมาะกูเลยเฮีย
Experiments are so much fun.
โคตรเหมาะสายกูเลยกูใส่สเต็มด้วย อืม
You're in for a surprise.
อืมอืมอืม อืม อืม
My landmines are perfect.
อืมอืมอืม อืมอืม
What a fun party! Second to none.
อืม อืม <laughs> เสือกกูเลยเฮียเสือกกูเลยด้วยว่ะสำหรับ skill เยอะ จะมาสายกูเลยด้วยว่ะ
My landmines are perfect. What do you see?
อืม
My inventions never fail.
อื ม อืม
What a fun party!
เดี๋ยวกูได้บอกสเต็ม skill เก่ง อืม อืม skill ที่หมอกกูเลยดีกว่า skill ที่หมอกกูเลยดีกว่า เนี่ยนี่หมอกกูเลยดีกว่า skill เก่งๆเยอะเดี๋ยวกูเลยดีกว่า นี่เป็นของฉันเลยนี่นา นี่มันเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยเติม skill เนี่ย จะตายว่าเหี้ยแถม มาไปตามตั้ม ขอกูทานซ่อมก่อน ขอเตรียมคิวก่อนรางวัลมันไอ้เหี้ยไอ้บัตรดิวะไม่ชอบตัวนี้ว่ะสัตว์มันทีเซ็กจีเดียด นี่มันเอวกูเลยดิวะ เนื้อทองของเรา
I'll fight with all my might for victory.
เจอกูล้อว่ะตอนเนี้ยกูลองมาตัวนี้เลย ข้อมือตัวเนี้ยพัดข้อมือกูเลย <laughs> กูเดินรอ พวกหมดไปแล้วเออ อืมอืมอืม
Do you see all those
อืมอืมอืมกินไปซะ เดี๋ยวตะเกียวไว้ อืม เรียบร้อยมึน อืมอืม อืม
My landmines are perfect.
Second to none. Success!
อืม
About that. Let's have a party. Like that?
How dare you attack your elder?
How was that? Come and meet Alice's almighty landmine!
กูบอกเลยข้ามไม่ได้กูจะทำเป็นเบิร์ด เหี้ยมันวะเหี้ยตัดติดละ ตาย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  หลังมันเหี้ยเหี้ย skill มันอยู่เลย นี่มันแต่ทางกูเลยนี่หว่าแนว skill อย่างเงี้ย อืม นี่มันของเรา ไปกูตัดก่อนความทันได้กัน โอเคพอละ